โอ้ หัวใหญ่ขนาดนี้เลยเนาะ แม่ค้าชอบไหมใหญ่ๆแบบนี้พี่
ชอบหัวใหญ่ แต่ส่วนมากไม่ค่อยใหญ่เนี่ยเพิ่งจะมีชุดนี้แหละใหญ่
โอ้ผมว่าทำไมใหญ่จังเนี่ยมัน ใหญ่มากเลยเนาะ ส่วนใหญ่เขาไปใส่ก๋วยเตี๋ยวต้มจืดเนาะวันนี้เนาะ
จ้ะ
ไปแล้วปะ
ใส่ก๋วยเตี๋ยวต้มจืด
ไปแล้วค่อยมาเล่นไปแล้ว
โอ้
มาหนู
ไอเนี่ยถึง 50โลไหมเนี่ยเต็มเนี่ย
มาแล้วมาแล้วลูก มา
ไม่ถึง
ถึงอ่ะ ใหญ่นะเนี่ย
อ๋อไม่ไป
ไม่อยากกลับแล้ว
อยู่นี่แหละ
อยู่นี่ใช่ไหมอยู่กับป้าออฟนะงั้นนะเดี๋ยวแม่มารับ
อืม โอ้
เออไม่กลับ
ไม่อยากอยู่กับแม่แล้ว
อยู่กับป้าออฟแล้วงั้นน่ะ โหดูหัวไชเท้ามันมีแขนมีขา
มีแขนมีขาใช่ไหม
จ้ะ
โอ้หัวมันลอยแบบนี้เลยเนาะ มันลอยขึ้นแบบนี้เลย โอ้สุดยอดเลย ถอนยากไหมพี่เวลาถอนนี่ ถอนยากไหม
ผมไม่ยากค่ะ
เหรอมือดึงขึ้นดึงขึ้นเลยใช่ไหม
จ้ะ
อ๋อ โอ้
ดูดินะดูมันมีแขนมีขาเลย
อย่างนี้ถอนง่ายกว่ามันสำปะหลังเนาะ
น่าจะง่ายกว่า
ฮะง่ายกว่าไหม เพราะมันเห็นหัวเลยเนาะ
จ้ะ
โอ้ แน่นอน
อยู่กับป้าออฟเดี๋ยวแม่มารับงั้นน่ะ ป้าออฟอยู่หลานนี่นะเดี๋ยวมารับ
45วันได้ขายโอ้
กราบเด้อ อยู่นี่แหละเนาะ
มือถอนอย่างนี้เลยดึงขึ้นดึงขึ้นเลยเนาะ
จ้ะ
แน่นอน